สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Live Reaction กับคลิป Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ สาม กันแล้วผมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้เห็นทั้งแก๊งพวก Clockman ทั้งหลายผมนะ แล้วก็พวก Skibidi ยกพวกมาผมนะมาถึงน่าจะเป็นฐานทัพของแก๊ง Clockman ก็ว่าได้ แล้วตอนสุดท้ายพวกเราก็มองขึ้นไปบนฟ้าไม่รู้มองหาอะไรครับผมนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ เพราะว่าปกติเราดู Skibidi Toilet มุมมองเราจะเป็นมุมมองของ Cameraman สักตัวหนึ่งครับผมนะ แต่ว่าใน Multiverse นี้มุมมองเราจะไม่ได้เป็นของ Cameraman จะเป็นมุมมองจากกล้องปกติธรรมดาทั่วไป <laughs> มันก็เลยรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าไม่ได้มองแบบ first person อะไรแบบนี้เออ อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ว่าน่าสนใจแล้วก็เราก็ได้รู้ว่าพวก Clockman นี่แต่ละตัวมีความสามารถต่างกันไปผมนะ ก็น่าสนใจว่าตัวอื่นๆจะมีความสามารถอะไรต่อผมนะ เราเห็น อ่าย้อนเวลาหยุดเวลา มันน่าจะมี ตัดเวลา เร่งเวลา <laughs> น่าจะมาเอาของพวกโจโจ้มาทุกตัวเลย เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกไป part แรกได้ยินเสียง เอ๊ะหรือ part สอง part สองด้วยมั้ง ที่ได้ยินเสียงตอนอยู่เวลาเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของดีโอตูจำได้ <laughs> อ่ะโอเคมาดูกันว่าเป็นยังไง ในตอนที่สามมีอะไรอีกไหมโอเคมา มองอะไรกัน <laughs> สรุปมองอะไรกัน โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว ย้อนเวลาเหรอ โจโจ มองเห็นอะไรแล้วสรุปมองเห็นอะไรก็ไม่รู้ผมนะอ้าวไอตัวนี้ ตัวมีแขนขามาแล้วผมนะโอ้ อะไร อุ้ยวัด แดมนั่นมันเลื่อย กาลเวลาเหรอโอ้ Titan Clockman ใช่ไหมโคตรเท่โอ้โหแล้วกรอบสีทองตัวทองทั้งดุน มันเป็นอะไรเป็นไททันที่หรูที่สุดที่เคยมีมา ยิงแล้วเป็นไง ยิงแล้วมันหยุดเวลาเลยเหรอโอ้มาผมนะ Skibidi เลื่อย ตัวเบลเลอร์ไททันโอเค มาเจอกับ Titan Clockman ปืนเวลา ยิงแล้วเกิดอะไรขึ้น ยิงแล้วคือหยุดนิ่งเลย เออโอ้โห นี่คือพลังเวท หยุดเวลา ทำอะไรกับเวลาอีก กลายเป็นสีเขียวรอบนี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ เอ๊ะ อ้าว ควบคุมได้เหรอ เดี๋ยวพลังเวลาไปแล้วมันควบคุมได้ยังไง <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับพลังเวลา เอ้า scientist มาแล้ววะเนี่ย ตัวเล็กลงเยอะเลยนะ บินได้ด้วยเหรอ มา Titan Clockman ค่อนข้างเท่ผมนะ Titan Clockman หล่อเกินแลดูน่าจะเป็นตัวโกงประจำซีรีส์ <laughs> เดี๋ยวนะนอกจากเวลาแล้วยังมีความสามารถควบคุมได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเวลา <laughs> ความสามารถมันเริ่มจะออกทะเลหรือเปล่า เออผมนึกว่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเวลาไหมแต่ว่าเมื่อกี้คือมีคนใช้การย้อนเวลาแหละผมไม่แน่ใจ ทำไมอยู่ๆมันย้อนเวลา มีคนใช้ท่าย้อนเวลาหรือไง อ่าเรามาค่อย slow กันนะผมนะ ก่อนอื่นเลยเราเห็นภาพแวบๆในตาของกล้องแต่ในกล้อง <laughs> ของ cameraman อยู่นี่ เออน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็น Titan Clockman ที่เราเห็น อืม ตอนแรกผมสงสัยว่านี่คือใคร น่าจะเป็น ซี ซี ที วี Camera มีเขียนไว้ด้วย <laughs> น่าจะเป็น Titan Clockman เออ แล้วก็เนี่ยผมนะอยู่ก็ย้อนเวลา คือถ้าไม่คิดอะไรก็อาจจะเป็นแค่ flashback แต่ว่าเพราะว่ามันมีพวก Clockman เลยคิดว่าอาจจะมีใครสักคนใช้ท่าย้อนเวลา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นตัวหัวหน้าปที่ใส่หมวก เป็นคนใช้ท่าย้อนเวลาอะไรแบบนี้ และนี่ Skibidi วี อาร์ ผมนะ ใส่แว่น วี อาร์ <laughs> เอหรือแว่นเลเซอร์ไซคลอปวะ เออ และตอนนี้ผมนะ เราอาจจะย้อนเวลากลับมาตอนที่เรากำลังจะโดนเล่นใช่ปะ กำลังจะโดนเล่นโดยพวกนี้ ตอนนี้เรามุมมองเป็นของ cameraman แล้ว แล้วก็ อืม ปรินเสียงมาผมนะ ทำหน้าสดเดี่ยวหู แล้วก็มา อืม slow motion เลื่อยนาฬิกาค่อนข้างเท่ในเลื่อยนาฬิกา คือแบบ Titan Clockman นอกจากมีความสามารถเวลาแล้วมันยังมีอาวุธเลื่อยนาฬิกาอีก โอ้โห เนื้อเลื่อยนาฬิกาค่อนข้างเท่นะ แล้วก็ ถ้ามองดีๆแล้วเราจะเห็นทุกนาฬิกามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวปะ เออ มันเหมือนกับว่าเอาชิ้นส่วนของ Clockman แต่ละตัวมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว นาฬิกาปลุกนาฬิกา แบบโบราณ นาฬิกาหลอดแก้ว เออ เหมือนเอาทุกอย่างมาฟิวชั่นกัน ไม่รู้ว่า นี่เกิดจากการฟิวชั่นของทั้งห้าหกตัว Clockman รวมกันหรือเปล่าวะ เพราะเราไม่เห็นพวก Clockman ตอนนี้นะ แล้ว Titan Clockman ก็มีชิ้นส่วนของแต่ละตัวที่เราเคยเห็นมา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นร่างฟิวชั่น <laughs> ก็ไม่แน่ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่งโคตรโกงครับผมนะ ถ้าเกิดว่ามันฟิวชั่นใช่ไหมล่ะ แต่ตัวนี่คือแบบ golden นะผมนะเกาะเหล็กอะไรจั่วไปก่อนอื่น นี่คือการยิงสีเหลืองมันจะเปลี่ยนสี เวลามันยิงปืนจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยผมเห็นอยู่ ยิงสีเหลืองเนี่ยแล้วมันก็จะหยุด อืม สีเหลืองคือหยุดเวลาเลยไง อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูสีถัดไปครับผมนะ นี่ Skibidi ค่อนข้างเท่เลยนะ Skibidi ตัวนี้ อือหือ มีแว่นมีอะไรมีเลื่อย แต่ว่า Titan Clockman ทำการเปลี่ยนกระสุนปึ้งกลายเป็น กระสุนสีแดง เออ กลายเป็นสีแดงคนนะ ยิงเข้าไปปุ๊บ มันก็หยุดเวลา สรุปมันต่างกันยังไงกับสีเหลืองกับสีแดง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันก็อยู่ทั้งคู่ แล้วก็เนี่ยเหมือนใช้พลังเวท นาฬิกาครับผมนะ คือในซีรีส์หลักเรายังไม่มีพวกเวทมนต์อะไรแบบนี้นะ เออ เอาจริงตัวละครดาฟักบูมันก็อาจจะมีเหมือนใช้เวทมนต์เล็กน้อย แต่ว่ายังไม่ใช้เวทมนต์เท่าซีรีส์นี้ผมนี่คือแบบไล่เวทกันเห็นๆเลย <laughs> ไม่ใช่วิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ อือหือ อ๋อ นั่นไงอยู่เวลาก็ยิงสีเขียวเพื่อทำการควบคุม กระสุนสีเขียวผมนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอย่างที่ผมบอกไปไม่รู้ว่าความสามารถเกี่ยวกับเวลามันทำมันควบคุมได้ยังไง และไอ้พวกนี้มาจากไหนอย่างไวเลยโดนสับกับผมนะเออ แต่มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีที่ฝั่งตัวดีมีความสามารถควบคุม เพราะว่า ในซีรีส์หลักนี่มีแต่พวกตัวร้ายที่มีความสามารถควบคุมได้อย่างนี้ โอ๊ะ อะไรระเบิดตูมข้างหลัง ใครยิงมา ยิงมาเมื่อกี้ scientist มันยิงมาใช่ไหม ก็ไม่สะกิดหนังผิวผมนะ <laughs> แต่ว่า scientist นี่ ดีไซน์ค่อนข้างเท่เนาะ <laughs> เออ ตัวผอมเพรียวกว่าซีรีส์หลักอะไรแบบนี้ แล้วก็ขี่โดรนมา โดรนค่อนข้างเท่เลยยานแบบโอ้โห นั่งมาอย่างหล่อ อื้อหือ แล้วก็มีโจ้ ท่ากำหมัดของพระเอกโชเนน ทั้งหลายเหล่านี้ แล้วก็ได้เสียงนาฬิกา ไม่รู้คืออะไรครับผมนะ อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าเตรียมต่อย <laughs> เตรียมต่อยหน้า scientist อะไรแบบนี้ แต่พูดตามตรงผมก็ยังงงอยู่ดีครับผมนะว่าสรุปแล้วความสามารถไอ้ไททันมันคืออะไรกันแน่ เรารู้แค่ว่าอาวุธมันคือเลื่อย แล้วมันก็มีปืน และปืนก็เปลี่ยนสี คือตอนแรกสีเหลืองหยุดเวลา แล้วก็พักก็เป็นสีแดงก็หยุดเวลาเหมือนกัน ไม่แน่เอาเอามันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ สีเหลืองคือหยุดเวลาพวกตัวเล็กๆ สีแดงชาร์จให้เป็นสีแดงเพื่อการหยุดเวลาตัวใหญ่ๆ เออ เพราะว่าตอนแรกมันก็ออกมาสีเหลืองเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าชาร์จ เออ มันจะเป็นอย่างนี้ สีแดงก็คือหยุดเวลาตัวใหญ่ๆ เลยต้องชาร์จให้เป็นสีแดงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่หยุด เพราะสีเหลืองอาจจะทำได้แค่ตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ เออ มันจะ make sense นะผมนะ สีเหลืองนี่คือยิงออกไปเลยไง มันไม่มีชาร์จ เออ ผมว่าน่าใช่ สีเหลืองคือหยุดเวลาพวกตัวเล็กๆได้ แต่ถ้าหยุดสีตัวใหญ่ๆต้องเป็นสีแดง เออ โอเค โอเค บอกว่า make sense น่าจะใช่ น่าจะใช่ สองสีนี้ไม่ว่าอะไรประเด็นก็คือสีเขียว แต่ว่าก่อนที่มันใช้สีเขียวเป็นการไล่เวทด้วยนะ ไล่เวทเพื่ออะไร ทำไมไม่แค่ยิงสีเขียวให้จบไป มันจำเป็นต้องไล่เวทด้วยเหรอ เนี่ยน่าสนใจ แต่ดีไซน์มันเท่มากผมนะ Titan Clockman golden เกราะทองแลดูแข็งด้วย จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนไม่มีใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วใครจะสู้แม่งได้ ถ้าเกิดว่าบอกว่าพวกไททันซีหลักโกง ผมว่าตัวนี้น่าจะโกงหนักกว่าผมเนี่ย <laughs> โคตรโหด แต่ก็อย่าลืมผมนะว่าตอนแรกผมก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไมมันทำเหมือนกับว่ามี skill ย้อนเวลา เรายังบอกไม่ได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายย้อนเวลา ให้เราเห็นภาพแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันจบที่ตัวนี้มาเลยทำให้น่าคิดว่าจะเป็นตัวหมวก เออที่ใช้ความสามารถย้อนเวลากลับมา แล้วทำไมต้องย้อนเวลากลับมาด้วย เออย้อนเวลากลับมาแล้วเจอพวกไททันอะไรแบบนี้ฮ่อแต่ว่านี่สรุปแล้วตัวนี้ใช่ Titan Clockman ไหมเดี๋ยวจำรายละเอียดตรงกลางดีไว้ ใช่แหละ อืม เหมือนกันเป๊ะ <laughs> โอเค ไขปริศนาผมนะ น่าใช่แหละ เห็นเป็นเงาแต่ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นสามงามตรงนี้แล้วมันใช่เลย เออ แต่ก็โอเคผมนั่นคือการ reaction Skibidi Multiverse ตอนที่สามแล้วผมนะ ตอนนี้มีหกตอนแล้วมั้งเขาก็ยังอัปเดตมาเรื่อยๆนะ เราค่อยทยอยดูไปทีละตอนผมนะ เดี๋ยวก็ครบ โอเค ใครชอบคลิปนี้และแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผม สร้างสรรค์ผลงานผมถ้าเกิดใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้ยังกดไลค์ก็เยอะผมนะ อยากให้ผม reaction อะไรต่อก็ที่กดคอมเมนต์ล่างได้สำหรับก่อน goodbye หมาย good night พิว